สวัสดีครับ แป๊บนึงนะ สวัสดี เพื่อนๆใน Facebook นะครับทุกทุกท่าน ครับแล้วก็ YouTube ด้วยนะ อ่า มาแล้ว มาไหมมาไหม มาไหมมาไหมแป๊บหนึ่งเด้อ โอเค นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำการ แกะกล่องนะครับ เจ้าตัว Pelican สามเจ็ดหนึ่งห้ากัน สามเจ็ดหนึ่งห้า พี แอล นะครับ แป๊บหนึ่งเนอะ รอเพื่อนๆเข้ามากันอีกสักครู่หนึ่งครับ ก็สวัสดี เพื่อนๆใน Facebook ทุกท่านนะครับ จาก YouTube มีไหมครับ เสียงดังฟังชัดไหมครับ นี่ทำไม Facebook มัน มันพิมพ์แล้วมันไม่ขึ้น แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งนะ แยกหน้าจอไม่ได้ด้วย อ่า อ่ะ ก็ตามที่ ขึ้นไว้นะครับวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องเจ้า Pelican สามเจ็ดหนึ่งห้ากันนะครับ ตัวนี้ ใครที่เคยดูรีวิวไปแล้วนะครับตอนนั้นผมทำเนี่ยมันจะเป็น น่าจะสักสองปีแล้วนะครับก็จะเป็นตัว Pelican รุ่นสามเจ็ดหนึ่งห้าตัวนี้ ครับตัวที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับ แต่อันนี้ พอดี น้องในทีมสั่งมานะครับ อ่า เป็นตัวนี้ละ มันจะมีอะไรแตกต่างจากเดิมไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน คือต้องบอกก่อนว่า Pelican นะครับ ถ้าเรานึกถึงตัวเจ้า Pelican นะครับ โลโก้เดิมเขาจะเป็นสีนี้ครับจะเป็นสีเหลืองแดงนะครับนะครับจะเป็นโลโก้สีเหลืองแดงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับตัวผลิตภัณฑ์ กล่องนะครับส่วนก็จะเป็นโทนสีขาวดำแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ ตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะครับก็จะเน้นหนักไปทางด้านสีแดงเหลืองนะครับจะมีสีสันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์เป็นสี ขาวดำแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือกล่องนะครับแล้วก็โลโก้ใหม่นะครับ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพื้นสีดำนะครับตัวอักษรสีขาวครับแล้วก็จะเป็นตัว Pelican เนี่ยจะเป็นสีขาวกับดำนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเขียนชัดเจนนะครับว่าเป็น Pelican สามเจ็ดหนึ่งห้านะครับนะ Bright Angel แอล อี ดี Flashlight นะครับ อ่า ตัว body อ่ารูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี ตรงนี้เขาจะเขียนว่า แป๊บนึงนะมันทำไมมันไม่โฟกัส อ่าตรงนี้ก็จะเขียน Pelican Safety Classify นะครับนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าอันนี้คือสิ่งที่สูงสุดที่เขาทำได้นะครับแล้วก็ก็คือ เอ่อความสว่างสูงสุดอยู่ที่สองร้อยสามสิบสามลูเมนนะครับนะลูเมนคือหน่วย การวัดความเข้มของแสงนะครับนะ แล้วก็ runtime เนี่ยมากที่สุดที่เขาทำได้นะครับก็คือสามสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับนะ แต่มันไม่ใช่ว่าเปิดสองร้อยสามสิบสามลูเมนได้สามสิบเอ็ดชั่วโมงนะมันไม่ใช่นะครับนะ อันนี้ก็คือด้านที่หนึ่งนะครับนะรูปลักษณ์ของ บ่งบอกรูปลักษณ์นะครับบ่งบอกรุ่นของ Pelican นะครับนะแล้วก็สิ่งที่เขาทำได้นะครับนะ มาดูด้านที่สองนะครับนะด้านที่สอง คล้ายๆของเดิมนะครับ มีชื่อรุ่นแน่นอนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีโหมดครับเขาเขียนอยู่ว่ามันเป็น C mode นะครับ แอล อี ดี เทคโนโลยีนะครับนะครับใน C mode นี้มีอะไรบ้างนะครับก็คือมี High ครับ High ก็คือแสงพุ่งตรง เป็นลำออกไปนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า High Low นะครับ Downcast แล้วก็ Flashing เนี่ยครับ ทำความสว่างได้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็มี Run Time อยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ ครับก็จะบ่งบอกครับ ออกมาจากไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ข้อกำหนดของเขานะครับนะ ด้านต่อมาครับอันนี้มีสีแล้วนะครับ อ่าเขาก็จะบอกว่าตรงนี้นะครับ จะมีตัวบอก battery level ให้นะครับ อ่ามีตัวบอก battery level นะครับ อ่ารางถ่านเป็นยังไงนะครับเป็นประตูถ่านเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ ใช้งานยังไงนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคลิปเหน็บแบบไหนนะครับ แป๊บนึงนะ สักครู่สักครู่ ต่อมาด้านนี้เป็นด้านที่สำคัญมากนะครับ ด้านนี้คือรวมทุกทุกอย่าง ความจำเป็นที่เราจะต้องใช้งาน ชื่อรุ่นเหมือนเดิมนะครับนะต่อมานะครับตรงนี้นะครับ ความสว่างนะครับหน่วยเป็นลูเมนนะครับ High ของเขาก็คือสว่างที่สุดที่เขาทำได้ก็คือสองร้อยสามสิบสามลูเมนนะครับ Run time เปิดต่อเนื่องได้อยู่ที่สี่ชั่วโมงครับ ความไกลนะครับของระยะแสงเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยสามอ่าสองร้อยเก้าสิบสามเมตรนะครับแล้วก็อันนี้คือความเข้มของแสงนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับแรงเทียนนะครับ ไอเขียนเป็น candle นะ candle ก็คือแรงเทียนครับแล้วก็ตัวมาตรฐานการกันน้ำนะครับก็จะเป็นตัว ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ครับ ต่อมาโหมด low นะครับ โหมด low ก็คือ หนึ่งร้อยสิบสามลูเมนครับเปิดตอนนี้ยังได้อยู่ที่เจ็ดชั่วโมงนะครับแล้วก็ความสว่างความไกลของแสงเนี่ยจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเมตรนะครับ นะ ต่อมาเป็น downcast downcast เนี่ย นะครับก็คือโหมดที่สองลงพื้นนะครับ downcast เนี่ยจะอยู่ที่สามสิบเอ็ดลูเมนเท่านั้นนะครับนะเปิดต่อเนื่องได้อยู่ที่สามสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับนะระยะอยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรนะครับ อันเนี้ยก็คือ สิ่งที่เขาสามารถทำได้ครับ นี่คือประสิทธิภาพนะโหมด flashing นะครับ flashing ก็คือเอาเป็นโหมด high นะครับเปิดโหมด high กระพริบเป็นจังหวะเป็นจังหวะออกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้อันนั้นคือโหมด flashing แค่นั้นเองนะครับนะ คราวนี้ ต่อมานะครับ Certify ตรงนี้นะครับ <coughs> นั่นคือมาตรฐานที่เขาใช้งานครับ มาตรฐานตัวนี้นะครับ เราดู ไอ อี ซี อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ไอ อี ซี อี เอ็กซ์ คือมาตรฐานนะครับ ที่บอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้น สามารถใช้ในพื้นที่ที่มีไอระเหยของเชื้อเพลิงได้ หรือพื้นที่ที่เป็นอันตรายนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น Class หนึ่ง Division หนึ่ง นะครับ นั่นคือขีดความสามารถนะครับ ตัวคลาสเนี่ยจะแบ่งอยู่ทั้งหมดสามคลาสนะครับ ก็จะเป็น Class หนึ่ง Class สอง Class สามนะครับ Division นะครับจะแบ่งด้วยกันสองระดับนะครับ เป็น Division หนึ่ง Division สอง นะครับ แล้วก็จะมีโซนนะครับ โซนศูนย์ โซนหนึ่ง โซนสองนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยครับไอตัว Class หนึ่งเนี่ย ถ้ามันได้มาตรฐานตัว Class หนึ่ง มาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า Class สอง และ Class สามก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน ต่อมา Division หนึ่ง นะครับ เมื่อได้ Division หนึ่ง แล้วนะครับ ก็สามารถได้ Division สอง ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับ อัลคาไลน์ครับถ่านเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับ ว่าใช้ถ่านอัลคาไลน์จำนวนสี่ก้อนนะครับนะ ไม่ได้มีมาให้ในบรรจุภัณฑ์นี้นะครับ โอเค อ่ะ เราพูดถึงเรื่องของกล่องกันไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาลองแกะดูนะครับนะ มีแค่นี้เองครับ นอกจากตัว body แล้วนะครับ ก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่าคู่มือนะครับ ใครเคยอ่านบ้างคู่มือ คู่มือมันมีหลายภาษานะนะครับนะครับ มันมีหลายภาษานะครับ แล้วก็จะบ่งบอกว่าแบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับแต่ละปุ่มหรืออะไรใช้งานได้แบบไหนนะครับนะอ่าอย่างอาทิเช่นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยตัวนี้นะครับอ่าเขาก็จะบ่งบอกว่า action ของสวิตช์เนี่ยมันทำงานได้ยังไงบ้างกดกดครั้งแรกนะครับอ่ากดครั้งแรกก็จะเป็น full power เลยนะครับของ แอล อี ดี ก็คือเปิดเต็มที่นะครับ แล้วก็จะมีโหมด downcast ก็จะติดด้วยพร้อมกันนะครับนะอ่ากดครั้งที่สองต่อมานะครับสองวิก็คือเอ่อเปิดเป็นโหมด low นะครับนะก็จะเป็น full downcast เหมือนเหมือนกันนะครับเปิดครั้งที่สามเนี่ยก็จะเป็นเปิดเฉพาะ downcast อย่างเดียวนะครับ แล้วก็อันสี่เนี่ยนะครับก็จะเป็นการปิดนะครับนะอันนี้ก็คือวิธีการนะครับ ลองไปอ่านกันดูนะ เวลาได้คู่มือมาแล้วนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูตัว body กันบ้างนะครับอ่าสีเขียวสดใสครับ สวยงามมากนะครับนะ body นะครับ ยังใช้เป็นตัวโลโก้รุ่นเก่าอยู่นะครับนะตัวโลโก้เนี่ยเป็นรุ่นเก่านะครับ จะเป็นสีเหลืองแดงนะครับ เป็นเหลืองแดงนะครับ มีคำว่า Pelican นะครับ รุ่น สามเจ็ดหนึ่งห้า แต่ไม่มี พี แอล เอ๊ะทำไมไม่มี พี แอล นะครับ ในตัวแคปชั่นของผมเขียนไว้ว่าแกะกล่องนะครับ ตัว สามเจ็ดหนึ่งห้า พี แอล พี แอล คือตัวนี้ อ่าถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีดำครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวหัวเรืองแสงเราเรียกกันง่ายๆว่าหัวเรืองแสง พี แอล นะครับรหัสที่ลงท้ายด้วย พี แอล นะครับมันจะเป็นตัวเรืองแสงทั้งหมดนะครับ อ่า คราวนี้มันจะเรืองแสงได้ยังไงหนึ่งเห็นไหม <laughs> ยากเหลือเกินนะครับมันก็จะพอเขียวๆเป็นเขียวๆนะครับตอนนี้มันเก็บแสงแล้วเราเข้าที่มืดนะครับมันก็จะเรืองแสงออกมานะครับ เวลาเปิดไฟนะครับไปสักระยะหนึ่งมันก็จะสามารถเก็บเรืองแสงได้ครับ อ่า ครับดู body นะครับ รอบ โอเค ครับ ด้านบนด้านล่าง หลอด เขาจะมีอยู่ทั้งหมดสองชุดนะครับนั่นก็คือหลอดหลักนะครับ อันนี้คือหลอดหลักนะครับ แล้วก็สามหลอดด้านบนตัวนี้ก็คือ downcast นะครับ downcast เนี่ยจะส่องลงพื้นนะครับ ทำไมถึงต้องมีการส่องลงพื้นเพราะว่าเวลาที่เรา เหน็บไว้กับหน้าอกแน่นอนครับไฟจะพุ่งไปด้านหน้าของเรา เวลาที่เราต้องการดูพื้น เราจะต้องก้มไฟฉายลงมานะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยมันไม่สะดวกนะครับมือเราจะต้องถือหัวฉีดลากของ อะไรเงี้ยนะครับทำให้เราไม่สะดวกในการใช้งานนะครับ ไฟ downcast ตัวเนี้ยจะชิ่งลงพื้นนะครับเพื่อให้เรามองเห็น ระยะด้านหน้าของเรานะครับ ที่พื้นว่ามันมีสิ่งกีดขวางหรือมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่าอันนี้ก็คือไฟ พื้นนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้ ปุ่ม นะครับปุ่ม เมื่อเรากดสวิตช์ ปั๊บนะครับไฟแถบสถานะของ แบตเตอรี่ก็จะเกิดขึ้นทันทีนะครับนะตอนนี้มันยังไม่เห็น <laughs> ต้องบังไว้นะตอนนี้มันยังไม่เห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนะ อ่าครับอันนี้ก็คือไฟบอกสถานะนะครับ คลิปเหน็บครับ เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกนะครับ มีความกว้างอยู่ที่สองนิ้วนะครับนะสามารถใส่กับเข็มขัดสนามได้นะครับ อ่า แต่ ต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นพลาสติกเนี่ยนะครับ บางทีเวลาที่เราไปเหน็บกับเข็มขัดนะครับ พอเวลาเรานั่งนะครับมันจะก็จะเกิดการเอียงเกิดการ บิดตัวนะครับทำให้หักได้นะครับของผมเองเนี่ยผมใช้มาประมาณสองปีนะครับเจ้าตัวนี้ ใช้มาประมาณสองปี ผมไม่ไม่ได้เหน็บเอวนะครับผมจะเหน็บไว้กับสายครับจะเป็นสายสะพายวิทยุหรือว่าสายสะพายของ เอส ซี บี เอ นะครับก็จะอยู่บนนั้นตลอดซึ่งมัน สามารถห้อยตัวได้นะครับนะ ครับ ออกมาตรงนี้นะครับ เห็นไหม อ่าตรงนี้ก็จะเขียนไว้นะครับ มาตรฐานนะครับที่เขารองรับนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับข้อกำหนดในการใช้งานนะครับนะ ครับเขียนชัดเจนนะครับว่า Pelican เนี่ยเป็น product นะครับ อ่า ของ ยู เอส เอ นะครับแล้วก็มีตัว time มาให้นะครับนะครับว่าไฟฉายตัวเนี้ยผลิต เดือนไหนอะไรยังไงนะครับ ต่อมาครับ สิ่งที่เราต้องดูคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้บริเวณก้นของมันของเขานะครับ อ่า ใช้วิธีการบิดนะครับ เวลาปิดล็อกนะครับก็จะใช้วิธีการบิดนะ ในตัวนี้ก็จะมีลูกศรนะครับบ่งบอกว่าหมุนทางไหนคือล็อกหมุนทางไหนคือ เอ่อปลดล็อกนะครับ เมื่อเราต้องการนะครับเราก็ปลดออกมาครับ ด้านข้างของเขาตรงนี้ จะเห็นได้ว่าด้านข้างเนี่ยมันมี วาล์วอยู่หนึ่งตัวนะครับวาล์วตัวนี้จะกันน้ำเข้านะครับ กันน้ำเข้านะครับแต่สามารถระบายแรงดันที่อยู่ด้านในเนี่ยออกไปได้ด้วย เมื่อเปิดออกมานะครับก็จะเจอรางถ่านแบบนี้มีแผงวงจร นะครับของตัวเจ้า Pelican สามเจ็ดหนึ่งห้านะครับนะ ที่ตัวด้านล่างนะครับก็จะมี สปริงนะครับที่จะเป็นสะพานไฟของถ่านนะครับนะแล้วก็จะมีการบอกนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับหรือ เราดูตรงนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบเหมือนกันนะครับนะ เดี๋ยวผมเปิดของผมให้ดู คือจริงๆอ่ะ มันไม่มีตัวสีดำๆนะ ของผมเนี่ยผมเอามาเขียนเองเห็นไหม นะครับผมเอาปากกา marker เขียนเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาใช้งาน แค่นั้นเองนะครับ สวัสดีทาง Facebook ทุกท่านนะครับแล้วก็ YouTube ด้วยคือ Facebook เนี่ยต้องต้อง ผม ไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชันนะครับไม่ได้ไลฟ์ผ่าน Facebook โดยตรงนะเพราะฉะนั้น ทักมาเนี่ยจะไม่รู้นะครับคอมเมนต์มันไม่ขึ้นบอกนะครับ นะแต่ถ้าเป็นใน YouTube เนี่ยคอมเมนต์ขึ้นนะครับนะ เมื่อ เราใส่ถ่านนะครับถ่านใช้เป็นถ่านอัลคาไลน์ขนาด เอ เอ จำนวนสี่ก้อนนะครับก็จะใส่เข้าไปนะครับตามขั้วบวกขั้วลบตรงนี้นะครับเมื่อใส่ได้แล้วนะครับเราก็จะเอา ตูดครับปิดเข้าไปครับบริเวณตูดเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ทำความสะอาด นะครับหน่อยเพราะว่ามันจะมีโอลิงอยู่หนึ่งตัวเพื่อที่จะใช้ในการ กันน้ำของเรานั่นเองนะครับนะ เวลาหมุนเข้านะครับก็หมุนครับตามลูกศรที่เขาบอกมาครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนแค่พอตึงมือครับ แค่ตึงมือพอครับไม่ต้องไปแน่นมากนะครับนะเอาแค่พอตึงมือ ตึงมือแล้วจบครับแค่นั้นเองแค่นั้นนะครับ นี่ก็คือไฟฉายที่พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ ด้านหน้าด้านบนนะครับ อ่า โคมของเขาสามารถถอดออกมาแบบนี้ได้นะครับนะก็จะมีโอลิงหนึ่งตัวนะครับนะคอยหมั่นทำความสะอาดนิดนึงนะครับนะ เพราะเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราไม่ได้เจอเฉพาะน้ำแต่เราเจอความร้อนด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นโอลิงก็อาจจะสึกหรอได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องดูแลรักษานิดนึงครับหมุนกลับเข้าไปให้แน่นตามแรงมือไม่ต้องหาอะไรขันนะครับเอาแค่แน่นตามแรงมือพอครับอันนี้ก็คือพร้อมใช้งาน อันนี้เนื่องด้วยว่าตัวมันอะ ไม่มี เอ่อไม่มี เรียกว่าไม่มีตัวฐานมาให้เนาะ ครับผมก็เลยเอามาให้ดู สภาพ ลุยๆมาตัวนี้ใช้มาประมาณสองปีสองปีกว่าๆแล้วนะครับ นะ เมื่อใส่ถ่านแล้วเรากดไฟ เห็นไหม ครับมันจะมีไฟสถานะบอกนะครับ แต่ละจุดนะครับจะมี จะมี เปอร์เซ็นต์ถ่านอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าติดครบสามจุดแบบนี้นะครับก็แสดงว่ามีกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็เมื่อลดไปหนึ่งจุดนะครับก็จะเหลือเจ็ดสิบห้าเหลือห้าสิบเหลือยี่สิบห้านะครับแล้วก็กระพริบนะครับกระพริบก็ แสดงว่าใกล้หมดแล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ กดหนึ่งครั้ง อ่าอันนี้ก็คือโหมด High ครับโหมด High เนี่ย จะติดมันมองไม่เห็นเนาะ ครับจะติดทั้งหลอดหลักและก็หลอด downcast นะครับ กด หนึ่งสองครั้งนะครับก็จะเป็นโหมด low นะครับแสงของหลอดหลักก็จะ drop ลงนะครับ กดสามครั้ง สองสามนะครับ เห็นได้ว่าหลอดหลักเนี่ยนะครับ ดับไปแล้วนะครับเหลือแต่หลอดหลอด downcast ถ้าเราดูนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีไฟนะครับแต่ไฟตัวเนี้ยมันจะพุ่งลงด้านล่างแทน นะครับจะพุ่งลงสู่ด้านล่างแทน ครับ คราวนี้เราก็มากดกระพริบ กดค้างไว้ นะครับ อ่าก็จะเป็นการกระพริบแบบนี้ครับ กระพริบเป็นจังหวะ ซึ่งลำแสงของรุ่น สามเจ็ดหนึ่งห้า พี แอล ตัวนี้ ครับ มันเป็นลำแสงที่มันพุ่งตรงนะครับมันจะไม่ระเบิดบานปลายออกนะครับจะเป็นพุ่งเป็นลำตรงๆออกไปนะครับนะ ซึ่ง มันดีมากนะครับเวลาที่เราเข้าไปทำงานในพื้นที่ที่ มีกลุ่มควันหรือว่าพื้นที่ที่มันมืดนะครับ ลำแสงเนี่ยมันพุ่งตรงเราสามารถใช้ในการชี้จุดต่างๆได้ครับสองใช้ในการ บ่งบอกตำแหน่งของเราได้นะครับเวลาที่สมมติว่าเกิด อุบัติเหตุขึ้นมานะครับเราเปิดไฟฉายเป็นโหมด กระพริบเนี่ยนะครับแล้วก็หงาย วางกับพื้นเนี่ยหงายขึ้นไปนะครับให้มันขึ้นไปด้านบนครับเมื่อมันกระทบกลุ่มควันครับเพื่อนที่มองมาก็จะเห็นการกระพริบของแสงนะครับแล้วก็จะเห็นลำแสงของเราเนี่ยง่ายขึ้นครับหรือ เอาไฟฉายตัวเนี้ยไปวางไว้บริเวณ ใกล้กับทางออกหรือตัวจุดที่เราอยู่ครับชี้ไปหาเพื่อนอย่างสมมติว่าเพื่อนจำเป็นที่จะต้องออกไปจากไกด์ไลน์นะเพื่อเข้าไปค้นหาด้านในหรือ เพื่อนนะครับ ต้องออกไปจาก เอ่อ เขาเรียกว่าสายน้ำดับเพลิงนะครับออกไปเพื่อจะไปทำการค้นหาหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในกลุ่มควันที่เราอาจจะมองไม่เห็นเราก็เปิดไฟฉายตัวเนี้ยนะครับพุ่งเป็นลำชี้ออกไปหาเขานะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถเห็นว่าตรงเนี้ย เป็นทางออกหรือว่าเป็นที่จุดที่เราอยู่ครับนะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉายที่ใช้ในการทำงานนะครับ วันนี้มีเหตุไหม ไม่มีเหตุนะครับวันนี้ไม่มีเหตุแต่มีงานทำหลายงาน แอบมีมานั่งไลฟ์ <laughs> พอดีมันมีไฟฉายเข้ามานะครับ นะตัวเนี้ยใช้งานมาประมาณสองปีกับสภาพลุยๆครับอันนี้ใหม่สุดๆเลยของเพิ่งมาถึงนะครับมาถึง ครับ จาก Dacon Trading นะครับ มาถึงก็เลยเอามาลองแกะกล่องเพราะว่ากล่องมันไม่เหมือน ไม่เหมือนรุ่นเก่านะครับถ้าใครได้ลองดูรีวิว นะครับในตัว แอปแดงเนี่ยก็จะเห็นอยู่นะครับว่าเออ ผมได้ทำรีวิวรุ่นนี้ไว้นะครับแต่ว่ากล่องมันไม่เหมือนกันนะครับซึ่งสเปคอ่ะ เท่าที่ดูสเปคเทียบกันแล้วนะครับมันเท่ากัน แตกต่างกันแค่บรรจุภัณฑ์เท่านั้นเองนะครับนะรุ่นใหม่ๆจะเป็นตัวนี้แล้วนะครับนะครับล็อตใหม่นะครับก็จะเป็นกล่องสีขาวนะครับถ้าเป็นล็อตเก่าก็จะเป็นกล่องที่มันเป็นสีแดงนะครับเป็นเป็นสีสีอ่ะนะครับก็จะเป็นล็อตเก่าเพราะฉะนั้นก็จะต้องดูนะครับ ก็ถ้าซื้อกับทางบริษัท Dacon Trading ครับก็ ครับมีประกันหลังการขายให้นะครับมีบริการหลังการขายนะครับเไฟฉายชำรุดหรืออะไรเนี่ยสามารถปรึกษาได้นะครับนะปรึกษากับทาง Dragon Trading ได้นะครับ แล้วก็มั่นใจแน่นอนว่าไฟฉายของเรานะครับจะได้เป็นสินค้าล็อตใหม่แน่นอนครับ อันนี้ก็คือทาง Dragon Trading นะครับ อ่ะก็ฝากไว้นะครับตัวนี้ก็คือตัวไฟฉายรุ่น Pelican สามเจ็ดหนึ่งห้า พี แอล ครับที่ พี แอล ก็คือตัวเนี้ยเรืองแสงแค่นั้นเองครับถ้า ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องตัวเรืองแสงนะครับเข้าไปเล่นตัวสามเจ็ดหนึ่งห้าที่เป็นตัวหัวสีดำราคาก็จะถูกลงไปอีกนิดนึง <laughs> ถูกลงไปไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าก็ก็ถูกกว่านะครับนะแต่ว่าหัวก็จะเป็นสีดำนะครับแต่ถ้าอยากได้เป็นหัวเรืองแสงนะก็เป็นซื้อเป็นรหัส พี แอล นะครับนะอันนี้ก็คือตัวไฟฉาย Pelican ครับ เขียนเลย Dragon Trading ครับ <laughs> นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับไฟฉาย สำหรับการดับเพลิงนะครับรุ่นสามเจ็ดหนึ่งห้านะครับนะวันนี้ก็มาเป็น อันบล็อกเล็กๆน้อยๆนะครับพอดีของมันเพิ่งมาแล้วก็เห็นว่าเอ่อบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันมันเปลี่ยนไปนะครับบรรจุภัณฑ์มันเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับเอ่อก็เลยเอามาทำให้ทุกทุกทุกท่านได้ดูนะครับ เวลาใช้งานมาสภาพมันก็จะรูๆมันก็จะประมาณนี้เลอะเลอะเทอะๆหน่อยอันนี้คือเช็ดแล้วขัดแล้วนะแต่มันไม่ออกแล้วนะครับนะ ครับสิ่งที่ต้องดูแลครับไฟฉาย สิ่งที่ต้องดูแลนะครับทุกทุกครั้งเมื่อ กลับมาจากการปฏิบัติงานถ้ามันแค่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ยไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องถอดออกมาดูโอลิงนะครับแต่ถ้าเข้าไปทำงานดับไฟ ครับหรือพื้นที่ที่มันมีสารเคมีนะครับ เราต้องล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็เช็คครับ เช็คจากตัวนี้ โอลิงเนี่ย อ่าโอลิง เช็คให้โอลิงเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับบางทีมันเจอความร้อนมากๆนะครับโอลิงมันอาจจะเสื่อมสภาพครับหรือว่า เวลาที่เราปิดอัดเข้าไปเนี่ยครับมันเกิดแรงกดอยู่แล้วนะครับทำให้โอลิงเนี่ยมันเกิดการ เคลื่อนตัวนะครับพอเวลาไปเจอความร้อนมากๆเนี่ยโอลิงมันอาจจะเสียทรงนะครับนะทำให้การกันน้ำเนี่ยลดลงนะครับอันนี้เราก็จะต้องทำการดูแลรักษาตรงนี้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญครับช่วงตูดช่วงท้ายครับตัวนี้จะเป็นจุดที่เราเปิดปิดบ่อยที่สุดนะครับเราไอตัวไอตัวโคมเนี่ยเราไม่ค่อยได้เปิดปิดครับแต่สิ่งที่เราเปิดปิดบ่อยที่สุดเวลาเราใช้งานก็คือตัวฝาท้ายครับพอเราจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนถ่าน ครับเปลี่ยนถ่านกัน เพราะฉะนั้นก็จะต้องดูแลรักษามันนิดนึง ที่เป็นสนิมนี่ไม่ใช่อะไรนะน้ำมันไม่ได้เข้าจากด้านนอกนะ ครับวันนั้นเช็ดทำความสะอาดแล้ว ไม่ทันได้ไม่ทันได้เขาเรียกอะไรอ่ะอ่า มันยังเกิดความชื้นอยู่ด้านในนะครับนะมันก็เลยกลายเป็นสนิมครับแล้วก็ไม่ได้ถอดออกมาอีกเลย แต่ตัวด้านในตัวเนี้ย เป็นทองเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับนะมีแค่ตัวเนี้ยตัวสลักล็อกนะครับที่มันเป็นโลหะนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ ล็อกกลับเข้าไปนะครับ เช็คแล้วโอลิงโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะแล้วก็ปิดล็อกกลับเข้าไป แค่นั้นเองครับ เวลาล็อกนะครับขอนะครับไม่ต้องไปหาอะไรให้มันหมุนให้มัน แน่นมากไม่ต้องเอาประแจมาไขนะครับ แค่ดึงให้มันตึงมือตึงมือแล้วก็พอนะครับแค่นั้นเองเพราะว่ามันมีโอลิงยางอยู่นะครับพอเวลาเรากดเข้าไปตึงมือเนี่ยโอลิงยางมันจะถูกเป็นตัว ล็อกนะครับ ตัวสมานทำให้ปิดช่องว่างต่างๆอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับตัว Pelican สามเจ็ดหนึ่งห้าตัวนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทั้ง YouTube และ Facebook นะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ